เออ my god นี่ฟรีอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานจริงนะเนี่ย ว้าว คือเกมโปเกมอนคือผมชอบทุกเกมนะ ที่มันเกี่ยวกับโปเกมอน ขอแค่เออเกมมันแบบมีอะไรแบบเยอะๆหน่อย อันนี้ หน่วงเหมือนเดิม
เนอะเนอะหน้านี้ไม่ได้เข้ามาสี่สิบวันแล้วเลย เออเดี๋ยวก็ท่านหายไปหน่อย แต่พาจูนิเปอร์ battle ด้วยดีไหม มันรอคุณมาตลอดเลยนะ ทำไมไม่ใช่ลูคาเรโอวะที่รอกู มึงแม่งตัวบางจังเลย แม่งพาละเพื่อน เออของถือว่าได้เยอะเอ้ยบัตรเปลี่ยนชื่อโอเคได้ละ ต้องไปเปลี่ยนชื่อ เอาจริงนะนี่นี่ผมเพิ่งเพิ่งมาเห็นแล้วผมจะตัดไว้ช่วงหน้า ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่าผมผมจะพูดถึงถึงอย่างหนึ่งอยู่ ว่า ทำไมผมไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อ ไม่ต้องงงนะ อันนี้เป็นเป็นภาพที่ผมเพิ่งอัดแล้วไปใส่ตอนตอนต้น โอเค ใช่ไหมยูนิเปอร์ แต่อย่างไม่ต้องนะ เอาลูคาเรโอดีกว่า
ยินดีต้อนต้อนรับกับ <laughs> กูรับยังไง อุ่นเครื่องสอง ไม่ไม่กูจะรับยังไง เอ้ย กล่องมันก็มันหนึ่งใบ เรียกว่าสิบสี่วันทานเปล่าวะ เข้าร่วม battle เข้าร่วม battle เข้าร่วม battle โอเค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  น่าจะทันน่าจะทัน อู้ อะไร อี ยู ฟีอะไรนะ อี ยู เฟิร์สตี้วันจะเริ่มขึ้นในไม่ช้า เอ้ย ยังไม่เริ่มว่ะ โอเค คือตอนแรกเนี่ยผมเล่นเกมนี้นะ ตอนนั้นนะ คือผมจะเออ ผมจะได้เลย คือตอนนั้นผมปฏิญาณว่าจะขึ้น rank Master ทุก season สรุปผมขึ้นได้แค่ season แรกที่ผมเคยเล่น หลังจากนั้นก็ไม่เคยขึ้นอีกเลย ไม่มีเวลาว่างอะ เพราะว่าตอนนี้ก็ทำช่องช่อง YouTube ตั้งสองช่อง แล้วต้องมานั่งทำคลิปในแต่ละช่องอีกลงให้มันแบบไม่ขาดนะ แต่ว่าขาดไปแล้วหนึ่งวัน เวตติวัน เวตติวันกัน หน่วงมาก ซื้อเครื่องใหม่เถอะ อู้ เขาเล่นยังไงนะ ไม่ได้อ่านเกมเอ่อก่อนเล่นด้วยสิ ผมต้องไปฟาร์มจีนแทงนะ ผมบอกตรงๆ แรงก็ยังไม่ได้ดัน hyper class หนึ่ง อันนี้จริงมันคลาสสองแต่โดนตบก่อนเลิกเล่น จำนวนพืชปี เอ้ย ให้ผมมาถาวรเลยได้ป่ะ อยากได้อะ ที่แกเติม ของเกมนี้แพงโคตร จะเริ่มอีกสิบวันโอเคโอเคยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม ยังทันยังทันยังทันปลอบใจตัวเองว่ายังทันไม่รู้ว่ามันมีกิจกรรมไหนในหมดไปแล้วบ้างแต่กูไม่รู้มันทันมันทัน ถ้าจะไม่ผิดผมเออไปดูคลิปหนึ่งมานะของใครไม่รู้เหมือนอีวีมันจะอยู่ในกล่องอันนั้นใช่ปะ กล่องเลือกโปเกมอน มันก็อยู่ทุกตัวไม่ใช่หรือวะเดี๋ยวต้องไปอ่านดูใหม่ จะตบปากแตกเลยเกมนี้ เอออันนี้มันบอกโฆษณาเลยบ้างนะ โอเค โอเค กรอบรูป ว้าว ชีวิตผมฤดูกาลที่เจ็ดไม่ใช่อันอันอันนี้ผมเคยขึ้นสองครั้งหรือเปล่าวะ ไม่ทราบ มังกรตำนานตาแรกเขียนว่ามังกรในตำนานแต่มันเติม <laughs> ขาดหนึ่งตัวเปลี่ยนชื่อได้ปะ ผมมีบัตรเปลี่ยนชื่อไหม กล่องไอเทม สาธุสาธุสาธุดับเบิลบันบีหนึ่ง ไม่มี Battle Book อันอันนี้ของเหลือหรือเปล่าวะ น่าจะของเหลือ ต้องเข้ามาดูตรงนี้เฮ้ยมีเงินหนึ่งหมื่นว่ะ มีตัวไหนวะ ถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นผมได้เก็บเงินซื้อ ตัวไหนวะ ซื้อตัวที่เอาเอามาแบกในแรงได้อะ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นตัวเองคิดคิดจะซื้อตัวไหนแต่รู้แค่ว่าถ้าเงินหนึ่งหมื่นยังไม่ซื้อแปลว่ามันต้องแบบหมื่นอัพแบบหมื่นสี่ อีกกับเลยมัน พี่พี่ไม่ได้รวยขนาดนั้น แต่อย่างนี้ที่เกมนี้มันจ่ายทาง wallet ได้อะ ขับท้าทาย ไม่เห็นเลย เอาว่าช่างมันแล้วกัน เอานี้เนี่ยในด้านล่าง ไม่อะผมจะดูรูปภาพแม่งไม่โหลดเอาเป็นว่าขอดูครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วไปเล่นเกมอีกสักตาหนึ่งกันอ๋อ เฮ้ยผมพลาดลูคาริโอไปแน่นอนเพราะว่าอันนี้ผมทันลิซาดอน แต่ลูคาริโอผมน่าจะพลาดและแถมลูคาริโอแม่งเป็นลูกรักผมด้วย พลาดได้ไง แล้วแต่ของของมันแรไหมอะ <laughs> น้ำตาแทบไหล ไม่ได้ทราบข่าวจริงนะเนี่ย สติกเกอร์ ถ้าเบื้องหลังคือประเทศนะ เดือเวลาโอ้โห คงจะนานอยู่มั้ง เอาจริงๆนะกว่าจะหาห้องเจอนานมากผมดู YouTube รอไม่จะจบแล้วนะ โปเกมอนตอนนี้ที่ผมรู้นะที่ผมแค่พอรู้เหมือนจะเพิ่มมา เยอะ โคตร โคตรจะหน่วง ผมไม่ต้องเลือกละมั้งอ่าเลือกเลือกเลือกกันไปก่อนเลยครับแต่ละคนโอ้โหบอทหรือคนผมยังไม่รู้เลย เมื่อกี้หาห้องนานไม่รู้จะบอทหรือคน นี่ผมเลือกแล้วนะเมื่อกี้ ไม่ไม่ใช่มึงจูนิเปอร์ นี่เน็ตผมหน่วงหรือเครื่องมันช้าวะ โอ้โหตายซะมึงเลย โปรแกรมเล่นเกมไม่ได้ช่วยกูเลย แบตก็จะหมดด้วย พี่กบผมทันไหม ไม่ทันกูว่าละโดนเอสเบิร์นสอยล่วงแน่นอน เตะเตะเตะมาผมก็ตายละ เดี๋ยวพี่ทำกิจกรรมให้หมดเลยแต่ถ้ามันหน่วงมากพี่จะไม่ทำแล้ว เออ frame rate อืมอืม อืมเอ้ยเอ้ยเอาเอาเด็กสวยว่ะ สวยว่ะแต่แต่เครื่องผมไม่ไม่ไม่ชอบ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  อ๋อนี่แปลงร่างเป็นโปเกมอน ดู frame rate ผมดีนะ อ้าวค้างไว้ สามสิบเหมือนเดิม นั่นแน่ดีขึ้น ได้แล้ว ได้ตายแน่นอนถ้าเป็นสภาพอย่างนี้ บอทโคตรไอ้บอทแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับไม่ได้เล่นนานฝีมือไม่เคยตก <laughs> น้ำตาแทบไหล มาดิ ราดตัวดีกว่า ชุดบอลกันเลย จูนิเปอร์แต่ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้เอาใบไม้ดีกว่ามันจะได้ตีแบบ เยอะหน่อยตอนที่ผมเล่นแรกๆนะผมลองเล่นจูนิเปอร์ดูอะงงกับ skill มันมาก เพราะว่าผมตีเป้าหมายเดียวไงแล้วไม่เห็นใบไม้แบบมันทำอะไรวะมันทำอะไรวะอยู่นั่น เออ กระทิงเอาไปเถอะ เอาเวลเอาเวล อีกแค่นี้เดี๋ยวจะ ulti ละ ถือว่าดีมาก คือว่าอัปเดตสวยขึ้นเยอะเลย ผมชอบตอนมันขึ้นมาคำว่า level up อะมันดูแบบโอ้เพลินตาดี ชอบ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  ผมมีความฝันใจจะได้โปเกมอนครบทุกตัว ความฝันนี้อาจจะเป็นจริงถ้าผมขยันเล่นให้มาก ง่ายๆเลยครับถ้าผมอยากจะได้ เลิกเล่น Pocket ซะ Pocket มันใหญ่เวลาชีวิตผมมาก เพราะผมเล่นหลายเซิร์ฟไงนี่เสร็จต้องไปจีนแฮแล้วเนี่ย อ่าตายซะมึงเลย ขอลาได้ที่ ว้ายไม่ได้เอก ว้ายอันนี้ก็ไม่ได้ใช้ มีใช้มีชีวิตอยู่เพื่ออะไรครับเนี่ย เออแปลงร่างหน่อยครับแปลงร่างหน่อยครับนิมเฟียครับบอลอยู่ด้านหน้า <laughs> สวยครับเออแปลงร่างไปชูดให้หน่อยครับชูดอันนั้นด้านหน้าพี่ พี่จะเอาทำไมครับในมีพี่มีทันเดอร์ให้ผมเถอะ แล้วพี่จะแปลงร่างกลับทำไมครับเนี่ยเรือมันหมด หรือมันหมด อย่าอย่าอย่าบอลพี่ใครอย่าแตะ บอกเลยไม่มีใครเอาพี่ลง ต่อให้มาทั้งคณะ ผมอยากจะทำคลิปดันแรงอยู่นะแต่คือผมผมผมต้อง stream อ่ะ ซึ่งแอป stream มันบันทึกประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ซึ่งภาพมันไม่ชัด ผมอยากได้สักหนึ่งพันนะ เพราะว่าแอปตอนอัดผมปกติใช้ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบไม่เอาถึงพันเพราะว่าจะแดกพื้นที่เยอะ ผมเลยอยากจะได้ภาพสักหนึ่งพัน แล้วพอตอนอัดแล้วพอตอนอัดมันจะได้ลดเหลือเจ็ดร้อยยี่สิบ ขอหน่อยเถอะอ้าวทำไมไม่เอาล่ะนก เออเออเออตัวนี้พี่ขอตัวนี้พี่ขอ พี่ขอพี่ขอ ถือว่าพี่ขอ เจอพี่ ได้แน่นอนได้แน่นอนเล็งขนาดนี้เล็งขนาดนี้โอ้โหหมั่นไส้เลย มามาบอกแล้วเอ็ดเบิร์นมันต่อยผมสบายสบาย มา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  เจีย ปีเลย พอไถแล้วก็โอ้ยแม่งเลยไม่ทัน เอ็ดเบิร์นมันไม่ไหวจริงๆโอ้ยดีนะมันเป็นบอท <laughs> ถ้าไม่ใช่บอทผมคงตายไปแล้ว พอพอเป็นบอทพอเลือดน้อยปั๊บระบบมันมันจะแดบยังไงนะทำการหนีเลยมันจะไม่สู้มันเลยหยุดหยุดตีไปชั่วขณะ ไม่ได้เล่นนานก็งี้แหละเจอแต่บอท พี่มาแล้วน้อง พี่มาแบบตึงๆรับรองตึงแน่นอนตึงแน่นอนตึงแน่นอนเข้ากลางวงตึงแน่นอนตึงแน่นอนตึงตายคาที่ครับ ย่า ยังตึงเหมือนเดิม เลือกโตเทียมโอ้โหภาพเป็นอย่างบัก ได้เวลาไปละ เฮ้ยคลิปนี้ไม่รู้ทำอะไร